วันนี้วันปีใหม่ หลวงปู่ท่าน ให้ <coughs> พูด พอเป็น เครื่องระลึกสำหรับวันปีใหม่ <coughs> ปกติอยู่กับหลวงตา <coughs> ท่าน <coughs> ไม่ให้ความสำคัญกับวันปีใหม่ มากยิ่งกว่า ท่านให้เราเห็นว่า <coughs> วันหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่ง วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยมีแต่มืดกับแจ้ง ที่เราบอกว่าเป็นเดือนกุมภา ไล่ไปจนถึงธันวา เนี่ยอันนี้ท่านว่ามันเป็นเพียงแค่เราตั้งขึ้นมาเฉยๆมนุษย์เราสมมุติขึ้นมาพอให้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารในการบอกกล่าว ว่าอันนี้คือต้นปีกลางปีปลายปี สารซึ่งกันและกัน แต่สำหรับพระผู้มุ่ง การประพฤติปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ท่านจะถือแต่เพียงว่านี่คือมืดแล้วนี่คือแจ้งแล้ว ทุกวันทุกคืนท่านเห็นเป็นความมืดความแจ้งเท่านั้น เพราะท่านใช้เวลาทุกสิ่งให้ความสำคัญต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราอันนี้ ท่านถือเป็นการงานหลักท่านจึงไม่ได้มองสิ่งอื่น ว่าอันนี้ปีเก่าแล้วอันนี้ปีใหม่แล้ว อันนี้ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ผ่านไปแล้วนี่ท่านไม่ได้สนใจยิ่งกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของท่าน สิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของท่าน เดี๋ยวมันเกิดเป็นความ ดีใจความยินดี เดี๋ยวกลายเป็นความยินร้าย ในชีวิตคนเราในแต่ละขณะแต่ละขณะ ไม่ได้ว่ามีความยินดีเสมอไป ปีใหม่ปกติทุกคนจะต้องไปเรียกว่าหาที่เริง แต่ในขณะที่เรากำลังสนุกสนานรื่นเริง ในใจของเราก็มีความวิตกกังวลซ่อนอยู่เห็นไหมมันก็เลยไม่ได้เป็นความสนุกจริง ในขณะที่เรากำลังมีความทุกข์กับเรื่องใดๆก็ตาม มันก็มีเรื่องที่พาให้ชวนให้สุข ให้สนุกเพลิดเพลินอยู่มันก็มีอีกอยู่มันก็มีอีก เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ได้เห็นเรื่องวันเดือนปี เป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่าคอยสนใจอันนี้แหละที่มันเล่นงานเราอยู่ตลอด ความยินดีก็เล่นงานเรา เพราะว่าเรายินดีอยู่ในเรื่องเหล่านี้เรามีความยินดีพออกพอใจอยู่ปรากฏว่าความพอใจเรายินดีในเรื่องใดมากเรื่องนั้นแหละมันทำร้ายเรามาก เรื่องที่ยินร้ายก็เหมือนกันเรื่องที่เราไม่เป็นไปพาให้เสียอกเสียใจ มันก็ไม่ได้อยู่กับเราเสมอไป บางขณะมันก็เปลี่ยนขึ้นมา จิตเพราะฉะนั้นจิตใจของเราจึงคอย รับรู้สัมผัสกับ อารมณ์ชนิดต่างๆซึ่งพาให้เราดีใจบ้างเสียใจบ้างขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้แหละที่ท่านเห็นเป็นมืดเป็นแจ้งอยู่ในใจท่านจึงคอยแก้ตรงนี้ นี่จึงเป็น งานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราซึ่งมีอยู่ประจำทุกตัวคนไป สิ่งอื่นคนไป สิ่งอื่นล้วนแต่ เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่กับเรายั่งยืนถาวร อย่างยกตัวอย่างสิ่งที่เรารักสงวนที่สุดก็คือร่างกายเรา อวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเราเนี่ยเราหวงแหน นี่เรา เรียกว่า รักสงวนสุด หาร่างกายอันนี้อย่างตลอดหาอาหารรสชาติแปลกต่างๆนานาให้ร่างกายของเราได้ทานได้ลิ้มได้ลองนี่หาเครื่องแต่ง กาย อาภรณ์ต่างๆที่จะมาประดับประดาอันนี้เห็นนี่คือสิ่งที่เรา เรียกว่าให้ความสนใจเรา เรียกว่าให้ความสนใจแต่ความสิ่งที่เราให้ความสนใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ไม่มีร่างกายของใครทั้งสิ้นเลยที่จะอยู่กับเราชั่ว กับชั่วกันชั่วนาตาปีไม่มี มีแต่ค่อยๆเสื่อมสลายลงในขณะที่เราบำรุงบำเรอมันก็คอยเล่นงานเราพาให้เจ็บแข้งเจ็บขาพาให้ เจ็บไข้ได้ป่วย เรียกว่าเดี๋ยวไอเดี๋ยวจามเดี๋ยวพาให้เข้าโรงพยาบาลด้วยเหตุต่างๆล้วนมาจากกายเราทั้งนั้นเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ได้ให้สนใจที่จะบำรุงบำเรอเรื่องของกายมากยิ่งกว่า ให้ความสนใจ สิ่งที่จะเป็นสาระที่สุดในชีวิตของเราในที่นี้นี่ท่านให้ความสำคัญที่สุดเลยตามหลักพุทธศาสนาและครูบาอาจารย์ที่เป็นพระปฏิบัติกรรมฐานทั้งหลายให้ความสนใจที่สุดก็คือเรื่องของใจ เพราะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดไป เนี่ยถ้าเรารู้จักบำรุงรักษาดี เนี่ยสิ่งนี้ก็จะให้ผลในทางที่ดีเลิศแก่เรานั่นแหละเราบำรุงกายมากเท่าไหร่กายก็ เดี๋ยวแก่ชราลงเดี๋ยวเจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวพาให้เสาะแสะแสะเป็น อะไรประเภทต่างๆไม่สมบูรณ์พูนผลสักทีหนึ่งไม่เคยหาความสุขใดๆได้เลยจากกายนั่นแหละสุขใดๆได้เลยจากกาย นั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าไปทุ่มมันมาก ทุ่มเทให้มันพอประมาณนั่นแหละที่เราร่ำเรียนเขียนอ่านหาอาชีพการงาน อะไรต่ออะไร หาอยู่หายาหาอาหารการกินเนี่ยเป็นเรื่องของกายทั้งสิ้นเลย เนี่ยท่านให้ดูแลพอประมาณสิ่งที่ท่านให้เดือนปีเลยคือต้องทำเป็นงานชิ้นเอกเลยตลอดตั้งแต่ตื่นนอนมาทำให้ได้ไปตลอดก็คือการบำรุงรักษาใจ นี่แหละเพราะใจของเรานี้เป็นสิ่งที่ เรียกว่าให้คุณให้โทษแก่เราได้อย่างมากมายแล้วไม่ได้ให้คุณให้โทษแก่เราเฉพาะในชาตินี้เท่านั้นที่ทำความนั้นที่ทำความสุขบ้างทำความทุกข์ให้เราบ้างขึ้นขึ้นลงลง มันยังพาให้เรา เดือดเนื้อร้อนใจหรือเป็นสุข ได้ในภพภูมิต่อๆไปด้วยก็มาจากจิตเป็นอันดับที่หนึ่ง เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงให้คอยสนใจให้ความใส่ใจให้ความระมัดระวังที่สุดให้ความสำคัญก็คือหันเข้ามาดูใจของเรานี่แหละใจของเรานี่ มันมีสิ่งใดเข้ามาบ้างอันนี้ เดี๋ยวมีสิ่งที่พาให้สุขบ้างเดี๋ยวมีสิ่งที่พาให้ทุกข์บ้างมันมีอยู่ตลอดเวลามันมาจากเรื่องอะไร นี่แหละเห็นไหมนี่คือท่านให้หันเข้ามาตะล่อมถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลยเราจะถูกรู้เลยเราจะถูกมันเตะนะเดี๋ยวมันเตะไปให้สุขเตะมันให้ทุกข์เราถูกเตะอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราเป็นผู้คอยสนใจคอยรักษาแต่ก่อนมันก็เตะหนักต่อมามันก็รู้ มันก็เตะเบาลงเนี่ยเพราะเราทัน มันกำลังจะเตะปั๊บเราหลบมันได้เนี่ยแต่ก่อนมันถูกเตะอย่างผู้ที่คอยรู้จักหลบหลีกขึ้นมาได้เนี่ยเพราะความสังเกตเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของการคอยหันมาดูจิตใจของเราคอยระมัดระวังคอยรู้เท่าทัน นี่เดี๋ยวเป็นความดีใจพอใจให้คนนั้นเสียใจให้คนนี้หงุดหงิดให้คนนั้นหงุดหงิดให้คนนี้อันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องนี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องแก้ให้ได้ถ้าใครแก้ได้ เข้าวัด ก็ตามไม่เข้าวัดก็ตามก็จะต้องได้สัมผัสกับอารมณ์ประเภทนี้หมดเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเข้าวัดแล้วจะเก่งกว่าถ้าเข้าวัดแล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะแก้ จิตใจของเราได้ก็ยังไม่เก่ง คนอยู่นอกวัดเขาแก้จิตนอกวัดเขาแก้จิตใจนั่นแหละคือคนที่เข้าวัดนี่คนเข้าวัดหรือไม่เข้าวัดนี่ไม่ได้อยู่ที่การเดินเข้ามาในวัดอันนี้เป็นเพียงแค่พากายเข้ามาการที่จะเข้าวัดอย่างแท้จริงก็คือการรักษาใจของเราให้เป็นผู้สงบร่มเย็นได้ในทุกสภาวะอารมณ์ อารมณ์ที่พาให้ยินดีก็รู้เท่าทันคือไม่ตามมัน อารมณ์ที่จะพาให้ยินร้ายนี่พาให้เดือดเลือร้อนใจหงุดหงิดงุนง่านไม่พอใจในสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วกำลังจะโทษสิ่งภายนอกว่าเป็นเหตุให้เราหงุดหงิดไม่ปัดทิ้งหมด ความหงุดหงิดมันมาจากใจของเราต่างหากใจของเราที่ไปหงุดหงิดให้สิ่งนั้นต่างหากสิ่งนั้นไม่ได้เป็นเหตุให้สิ่งนั้นไม่ได้เป็นเหตุให้เราหงุดหงิดมากยิ่งกว่าใจของเราที่ไปหาเรื่องหงุดหงิดในสิ่งนั้นแน่นี่สำหรับผู้มีหลักภาวนาถ้าผู้มีหลักภาวนาก็จะคอยแก้ใจเราเท่านั้นไม่แก้สิ่งอื่นต่อให้เจอคำพูด ที่รุนแรงที่กระทบกระทั่งต่อให้เจอกิริยาที่กระทบกระทั่งไม่ถือเอากิริยาเหล่านั้นอยู่แค่ข้างนอกเท่านั้น ต่อให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บท่านก็ยังให้พิจารณาว่าโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นของข้างนอกอีกไม่ได้เป็นของที่เข้ามาอยู่ในจิตในใจของเราได้จริง เพราะฉะนั้นผู้ที่มีหลักภาวนาจึงเป็นผู้ที่มีความผาสุกชุ่มเย็นใจได้อย่างแท้จริงนี่แหละอันนี้แหละจึงจะสมกับเรียกว่าแหละจึงจะสมกับเรียกว่าเป็นปีใหม่เพราะฉะนั้นในปีใหม่ในปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่อยากให้ทุกๆท่าน เนี่ยหันมาเดินตามธรรมะของหลวงตาก็คือการหันเข้ามาดูจิตดูใจของเราให้ความสำคัญต่อจิตใจของเรามากยิ่งกว่าสิ่งใดๆก็ตาม ไม่มีสิ่งใดจะให้ความสำคัญของเรา และจิตของเราจะมีความสำคัญขึ้นมาได้ก็จากการที่เราอบรมภาวนานี่ก็คือทำใจของเราให้มีพุทโธธัมโมสังโฆอย่าไปปล่อยใจของเราให้หมุนเข้าไปถูกเตะไปตามอารมณ์ประเภทต่างๆในการที่เราถูกเตะก็คือถูกกิเลสนั่นแหละเตะใจที่มีพุทโธก็คือใจที่ไม่มีกิเลสเนี่ยที่ไม่มีกิเลสเนี่ยใจที่ไม่มีกิเลสเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่เราอยู่เฉยๆแล้วจะไม่มีกิเลสได้ต้องอยู่การที่เราคอยเฝ้าระมัดระวังรักษาเนี่ยพอจะถูกเตะไปทางใดเราเป็นผู้เท่าทันเนี่ยไม่ปล่อยให้มันเตะโดยถ่ายเดียวเนี่ยค่อยๆฝืนค่อยๆอดค่อยๆทนค่อยๆหักค่อยๆห้าม เนี่ยอย่าสิ่งอื่นยิ่งกว่าใจของเราที่เข้าไปยึดมั่นในสิ่งนั้นๆเนี่ยอันนี้แหละแล้วเราพิจารณาแบบนี้แหละเราก็จะปล่อยวางได้ในทุกๆเรื่องที่เข้ามากระทบในใจของเราโอ้ยจริงๆเรื่องนั้นก็เป็นอย่างนั้นแหละเราเนี่ยแหละไปหาเรื่องใส่เรื่องนั้นเองนะ เราเป็นผู้โทษเราอยู่ตลอดเราไม่โทษใคร นะต่อให้ใครใจ นะต่อให้ใครจะมาโทษเราก็ช่างเราไม่โทษใครเราจะโทษเราอยู่ตลอดแล้วเราจะแก้โทษของเราอยู่ตลอดผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มีความผาสุกเย็นใจความทุกข์จะน้อยลงน้อยลงไปเป็นลำดับแล้วปีใหม่ก็จะเป็นปีใหม่ที่มีความสำคัญขึ้นมาเพราะเราเป็นผู้ทุกข์น้อยแต่ถ้าปีใหม่แล้วเราไม่จะรู้จักก็จะมีแต่สั่งสมความทุกข์เข้าไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้จักมันก็เลยไม่สามารถจะส่ง สุขเข้ามาในใจของเราได้อย่างแท้จริง นี่คือสาเหตุที่หลวงตาท่านใช้คำว่าสคส หลวงปู่ณรงค์เราเนี่ยแหละวัดเราท่านประทับใจมากๆท่านก็เลยเอามาพูดอยู่ตลอดให้มีสคสนะให้มีสคสนะเนี่ยให้มีสคสนะเนี่ยเจอปีใหม่ก็ตามปีเก่าก็ตามปู่ณรงค์จะพูดตลอดว่าให้มีสคสนะเนี่ยสคสคือรู้จัก ที่จะทำจิตทำใจของเราให้เป็นสุขหรือรู้จักส่งความสุขเข้ามาในจิต คนที่ไม่ส่งไม่เป็นทุกข์ตลอดว่างั้นเถอะเดี๋ยวมีเรื่องนั้นมาหงุดหงิดไม่พอใจเปอร์เซ็นต์ในชีวิตเราความพอใจนี่น้อยมากดีไม่ดีไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึงหาความพอใจหรือไม่พอใจจากสิ่งนอกๆไม่ได้ เราต้องหาความสุขที่แท้จริงจากการฝึกหัดของเราคือรู้จักส่งความสุขให้เป็นเนี่ยส่งสกสให้เป็นและส่งสกสที่ดีที่สุดเราไม่สที่ดีที่สุดเราไม่สามารถส่งสกสให้คนอื่นได้อย่างแท้จริงหรอกเนี่ยเพราะผู้อื่นก็ ประกอบไปด้วยกายวาจาใจของเขาเองเขาต้องรับผิดชอบตัวเขาเองใจเขาเอง สิ่งที่จะส่งความสุขได้อย่างแท้จริงก็คือตัวของเราใจของเราเนี่ยแหละเราจะต้องเป็นผู้ฝึกหัดให้ความสุขเกิดขึ้นมาได้โกรธอยู่สามารถระงับได้ทันทีกำลังโลภอยู่ระงับได้ทันทีเนี่ยกำลังไม่พอใจหงุดหงิดให้ใครเนี่ยมีความรักความชังให้ใคร ทำให้จิตใจของเราไม่สบายเราสามารถส่งความสุขให้ใจเราได้ทันที เนี่ยด้วยอำนาจของพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ยเพราะฉะนั้นในปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านน้อมนำพุทโธธัมโมสังโฆเข้ามาไว้ในจิตในใจของเราตลอดทั้งมืดและแจ้งนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและทุกๆท่านก็จะเป็นผู้ที่มีความทุกข์น้อยลงน้อยลงเห็นผลขึ้นมาจากใจของเราเองอย่าไปโทษสิ่งอื่นอย่าไปไม่พอใจให้สิ่งอื่นยิ่งกว่าไม่พอใจเราจะไม่ยอมให้ใจของเราขึ้นขึ้นลงลงอีกเนี่ยถ้าตั้งแบบนี้ทุกๆท่านจะเริ่มมีความสุขตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ทุกๆท่านประสบความสุขความเจริญ ด้วย หน้าที่การงาน ด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดถึงธรรมสมบัติก็คือจากพุทโธธัมโมสังโฆนี้แหละขอให้ทุกๆท่านประสบ สิ่งอันสมความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งทางโลกทางธรรมตลอด ปีใหม่แล้วก็ปีต่อๆไปนี้ โดยมีหลักพุทธศาสนาเข้ามาน้อมนำเข้ามาไว้ในชีวิตไม่ปล่อยให้เป็นหลักของกิเลสให้เจริญในสิ่งนี้โดยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญนะ